ค่ะสนามเดินป่านะคะ วันนี้จะมาอัปเดตสินค้าเข้าใหม่เป็นสีใหม่ของปีนี้นะคะเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะ จะเป็นเก้าอี้รวบกางนะคะ สีน้ำตาล จะเป็นอะไหล่ขาสีครีมมาอย่างนี้นะคะ สีน้ำตาลเท่ๆอย่างนี้เลย ปึ้ง ด้านหลังมีช่องใส่กระเป๋ามาให้เหมือนเดิมนะคะ ช่องใส่ของช่องใส่กระเป๋า น้ำหนักเบานะคะพกพาง่ายค่ะตัวนี้ มาต่อกันที่รุ่นพี่ของเรา ตัวนี้จะเป็นควีนนะคะ สีน้ำตาลสลับกับสีกากีนะคะ อะไหล่จะเป็นสีขาวครีมอย่างนี้นะคะ มีช่องใส่แก้วมาให้เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้นั่งสบายลุกง่ายนะคะ เหมาะกับการนั่งดื่มนั่งดริงก์นะคะ ไปกันต่อค่ะ เปิดมาต่อกันที่ ออร่า EX นะคะ รุ่นในตำนานของเรา ตัวนี้จะเป็นสีเข้าใหม่นะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้เลย ตัดกับคู่สีกากีนะคะ มาได้สวยๆอย่างนี้เลย ใครที่ไม่ชอบโทนสว่างมากก็ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ มาต่อกันที่ tarp นะคะ ตัวนี้ มีปรับปรุงใหม่นะคะ เป็นเปลี่ยนเป็นสีเสานะคะ จากเดิมจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีขาวครีม tarp ตัวนี้จะขนาด4เมตร40คูณ4เมตร40นะคะ เป็นทรงปีกผีเสื้อนะคะ มีเสามาให้2ต้น ไปกันต่อค่ะ มาต่อกันที่ตัว Eskimo Auto นะคะ ตัวนี้ก็ เป็นตัวใหม่เหมือนกัน แต่ว่าของเรามีสีใหม่เข้ามาเพิ่มเป็นสีช็อกโกแลตนะคะ น้ำตาลช็อกโกแลตแบบนี้ ตัดกับคู่สีกากีนะคะ อะไหล่สีขาวครีมเหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบกางออโต้นะคะ ตัวนี้กางง่ายค่ะ จะมีเสาเทเลสมาให้2ต้นนะคะ ขนาด2เมตร40คูณ2เมตร40นะคะ สูง180เซน เทเลสยื่นมายาวๆอย่างนี้เลยค่ะ ไปกันต่อค่ะ ใครที่รอ tarp นะคะ ตอนนี้สินค้าเข้าครบสีนะคะ จะมีสี olive สีดำ แล้วก็ สีน้องใหม่ของเราคือสีน้ำตาลช็อกโกแลตนะคะ สินค้าเข้าครบแล้วนะคะ ใครที่รออยู่ก็สั่งซื้อได้เลย แล้วก็มาต่อกันที่ flysheet ค่ะ flysheet จะอยู่ที่ขนาด4คูณ5เมตรนะคะ จะมีแค่ผ้า flysheet อย่างเดียวนะคะ จะเข้าเพิ่ม2สีจะเป็นสีดำกับสีกากีค่ะ กากี olive นะคะ น้องจะเป็น2สีนะ ค่ะ แล้วก็สินค้าสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวกำลังทยอยจัดส่งเข้าห้างนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ